มาแถวบางบัวทองนะคุณผู้ชมครับเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีคุณแม่เล็กเนี่ยนะฮะ สมัครมาออกรายการแต่ไม่น่าเชื่อว่าที่สมัครมาออกรายการเนี่ยเป็นลูกทัวร์เรานะ <laughs> ไปเที่ยวกับเรามานะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีฝีมือทำอาหารนะก็บอกว่ามาออกช่วงนี้ไหมแกก็เลยสนใจนะครับและเมนูวันนี้น่าสนใจด้วยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะเป็นเมนูไทยโบราณจะเป็นเมนูอะไรต้องติดตามชมนะครับเดี๋ยวไปเจอแม่เล็กในบ้านครับสูตรประจำตระกูลครับ ช่วงสูตรประจำตระกูล เข้ามาในบ้านแล้วนี่ไงฮะแม่เล็กของผมสวัสดีครับ
อ่า
โอ้ไม่เจอกันนานตั้งแต่ไต้หวันนะโอ้นี่ไปเที่ยวกับผมเนาะสนุกสนานไหม
เออ สนุกมากเลย
ประทับใจเลย
ประทับใจ
วันนี้แม่จะทำเมนูอะไรครับ
ก็แกงเผ็ดกล้วยดิบ
แกงเผ็ดกล้วยดิบ
ที่ต้นตระกูลมาเลยปู่ย่าตายาย
อ๋อมาในปู่ย่าตายายเลย
เออเออมาใช่สมัยแม่ยังเด็กเล็กๆเนี่ย
ตั้งแต่เราเล็กๆโอ้โห
ไปเวลาไปวัดก็หิ้วไปคนอื่นก็หิ้วของมากินด้วย
อ๋อคือหมายถึงว่าเวลาเขาไปวัดกันเนี่ยเขาต่างคนต่างหิ้วกับข้าวไปแล้วพอถวายพระฉันเสร็จ
เออใช่ เออใช่ แต่ต้องมาขอ ก็ต้องมาขอเรา
ใครๆก็มาขอเมนูนี้
เออมาขอแกง
งั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะแกงนี้แกงเผ็ดกล้วยดิบนะคุณผู้ชมกล้วยก็ต้องเป็นกล้วยดิบใช่ไหม
เออโอเค ใช่ใช่ ใช่ใช่
กล้วยดิบแล้วก็มี
แล้วเราก็ต้องแช่น้ำปูนซะก่อน
อ๋อต้องปอกมาแช่น้ำปูนใสก่อน
นะ เออใช่ใช่เดี๋ยวปอกให้ดูนะโอเค
อ๋อ นี่คุณแม่ก็ปอกแบบเข้าเนื้อเลยนะ
เออเอาเหอะไหนมันของเราเอง
ของเราเอง
<laughs> นี่แหละแล้วเราก็แช่เขาไว้เออโอเค
นี่แล้วก็แช่น้ำปูนใส แช่น้ำปูนใสแบบนี้ไว้นะ
เออนี่เราก็มี
แช่นานไหมแม่
ก็ไม่นานแล้วแต่เรานะส่วนผสมก็มีหม
ไม่นาน แล้วแต่เรา หูมูพริกแกงนะครับแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาแล้วก็กะทิแล้วก็เครื่องโรยก็มีพริกมีใบโหระพา
เออกะทิ เออคือ เออ
ใช่ไหมมีใบมะกรูด
ใบมะกรูดเออเนี่ยนั่นแหละนั่นน่ะ
นะ ทีนี้บนเครื่องพริกแกงแดงใส่อะไรอะแม่
ลูกผักชียี่หร่าที่เราคั่วนี่แหละ
อ๋อมีลูกผักชียี่หร่าผสมลงไปในพริกแกงเผ็ดด้วย
เออเออนี่คั่วแกงเผ็ดโบราณโบราณเขาก็ต้องเป็นอย่างนี้
กล้วยนี่พอแช่น้ำปูนใสสักพักหนึ่งแล้วเอาสัก10
เออเออ
นาทีเงี้ยแล้วก็มาล้างแล้วก็มาปอกใช่ไหม
เออเอา ล้างแล้วมาปอกแล้วก็หั่น
หั่นแบบนี้
พร้อมที่จะแกง
กี่ปีแล้วเมนูนี้
โอ้ย
<laughs> ดูฟังดิดูเสียงดูเสียงโอ้ยโอ้ยนี่แสดงนานมากฮะ
มัน มัน มันตั้งแต่เราเด็กๆมาแล้วไอ้แกงพันเนี้ย
โอ้โหเนอะคือบอกก่อนนะน้ำปูนนี่ไม่ใช่คุณผู้ชมเอาปูนซีเมนต์มาแช่ไม่ใช่นะมันต้องเป็นปูนแดงที่เขาเคี้ยวหมากนะ
ปูแดงปูแดงนั่นแหละ
ไปผสมน้ำแล้วปล่อยให้มันตกตะกอนแล้วก็เอาเฉพาะน้ำมานะ
เออเออใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยพร้อมไหมคุณแม่ไปเดี๋ยวไปที่เตาผมช่วยยกผมช่วยยกเอาละเราจะเริ่มทำกันแล้วนะ
เออโอเค แค่พร้อมอ่ะไป อ่าเนี่ย เริ่มแล้วค่ะเอาละ
ติดแล้วแม่ติดแล้ว
ใช่ใช่โอเค
ติดแล้วมาผมช่วยเอาอะไรลงก่อน
แล้วก็ คือเราเอาต้องใช้หัวกะทิที่นั่น
เอาหัวกะทิ
เคี่ยวให้มันแตกสมาแตกมันซะหน่อยเลยโอเค
อ๋อหัวกะทิลงก่อนเหรอ โอ้โหนี่เคี่ยวให้กะทิแตกมันก่อนนะ
แตกมันแล้วเราก็ช้อน
นี่เห็นไหม
ทำแบบนี้นี่แหละ
คนทำแกงโบราณเนี่ยมันความอร่อยคือเขาพิถีพิถันเขาก็จะเอาหัวกะทิเนี่ยลงไปก่อนนะคุณผู้ชมเนี่ย
เออใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูก เออใช่ใช่ ตามด้วยพริกนี้
พริกนี่พริกแกงแดงนี่นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย
ที่แม่ตักนี่ประมาณโอ้โห2 ช้อนโต๊ะอ่ะ2 ช้อนโต๊ะ
นะ แล้ว
โอ้ดูสิน่ากินจังเลยเอาหัวกะทิไปผัดกับพริกแกงก่อนเนาะแล้วมันแตกมันแตกมันดูดิแม่ใส่อะไรบอกนะเดี๋ยวผมช่วย
เอา ข้าว เดี๋ยวเอาหมูเดี๋ยวเอาหมู
เอาหมูเอาเยอะไหม
เอาหมูใส่เลย
เยอะไหม
ใส่มาเลย
ใส่ไปเลยนะ
ใส่มาเลยใส่มาเลย อืม
เอาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน ครึ่งหนึ่ง
อุ้ยใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะ
เยอะไปอ่ะแม่
เอาไปเถอะ
เอาเหรอเอาหมดเลยนะ
ไม่เป็นไรนะ
จากนั้นก็เอากะทิมาเติมหน่อย
เติม
ปั๊บ นี่คุณผู้ชมดูแล้วก็ได้เคล็ดลับหลายอย่างนะเอาหัวกะทิไปผัดพริกแกงก่อน
เนี่ย เออเนี่ยมัน อ่า เออผัดให้มันเข้ากันนะให้เนื้อหมูสุกอะว่างั้นเถอะ
สีเหมือนพะแนงเลยตอนเนี้ย
ใช่ใช่ถูกเอาใส่ไปเลยใส่โอเค
ไปเลยนะ
หมดเลยไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ
นั่นแหละ
โอเค
โอเค
โอ้โหพอกล้วยนี่ไปแช่น้ำปูนใสแล้วมันจะ
เออใช่
ออกแบบว่า
มันอยู่
รัดๆหน่อยนะ ไม่เละนะ
อืมไม่เละไม่เละ
เอาจากนั้นเอากะทิที่เหลือ เทใส่เลยนั่นไงป๊าบหมดเลยเอาละ
นี่แหละ
สีสวยจังเลย
อืมเอา เดี๋ยวก็ปรุงรสได้
เดี๋ยวค่อยปรุงรส
โอเคให้เธอชิม โอเคไหม
ไม่เค็มแล้วแม่กำลังดีละเอาละ
โอเค
เราได้ที่ละ
ก็จบแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมดูสีเลย สวยงามมากเลยนะคุณแม่ทำอ่ะไม่น่าเชื่อเลยกินก่อนแอบชิมก่อน กินกับข้าวเนาะแต่ชอบคุณแม่แกทำนะแกไม่ใส่หวานเยอะ นะแกบอกไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าอย่างนี้ก็อร่อยแล้วนี่
เรียบร้อย
แต่มันอร่อยเลยนะ
ดีไหมล่ะ
ดีมากคุณแม่
เออเอาเหอะ
มะกล้วยมันหวานอยู่แล้วอ่ะ
เออเธอไม่ใช่ฉันอยากให้เธอลองกินกล้วยดูว่ามัน
แล้วมันหนึบ โอ้ย
กล้วยมันจะหนึกไหมล่ะ
หนึบมาก
ใช่เพราะว่าเราแช่น้ำปูนไง
เห็นไหมซาวแท็กมาตลอด ผมตอนแรกนึกว่าจะเผ็ดมากนะมันกำลังดีเลย กำลังดีพริกน้ำปลานี่ไม่ต้องยุ่งแล้ว อร่อย ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ